สวัสดีนะครับก็อยู่ GunBik2t chanel นะครับวันนี้เราจะมาถอดประกอบชุดเฟืองขาสตาร์ทนะครับว่าการถอดประกอบทำยังไงนะฮะและยากไหมก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับการที่เราถ้าเราถอดฝาคลัตช์มาดีอย่างนี้มันก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับเซตเหมือนเดิมแต่ถ้าเราถอดแล้วมันหลุดเราก็สามารถประกอบกลับได้ง่ายนะครับ เวลามันอยู่ ถอดมายกลงนี้จะประกอบง่ายกว่าแบบอันนั้นนะโอเคนี่ก็ถ้าอยู่เดิมๆก็ประมาณนี้ถ้าเราจะถอดออกนะครับให้เรางัดตัวนี้กดตัวนี้นิดนึง งัดสปริงตรงนี้ขึ้นนะฮะมันก็จะหลุดออก โอเคเราก็ถอดออก นะครับ นี่ก็คือชุดเฟือง หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ที่จริงมันมีแหวนด้วยนะแต่ว่า คันนี้มันไม่มีแหวนมาอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าช่างคนก่อนๆเขาถอดแล้วเขาไม่ดูหรือเปล่านะครับก็ อันนี้ถ้าเราแยกชิ้นก็ประมาณนี้ ถ้าเราแยกชิ้นก็จะมีประมาณนี้แต่จะมีแหวนอีกนะครับ ก็การประกอบก็ง่ายเราก็แค่วาง ใส่ ตัวเฟืองใหญ่ลงไปก่อนนะครับ โอเค พอเฟืองใหญ่ลงไปแล้วนะเราก็มาดูตัวนี้ครับ ถ้ามันอยู่แบบนี้ใช่ไหมให้เราใส่สปริงเข้าไป แล้วเราดูเฟืองนะครับมันจะมี ร่องเห็นไหมมันจะมีร่องเห็นไหม เห็นไหมมันจะมีร่องอยู่ด้านบนนะครับ เป็นร่อง ที่ไม่มีเฟืองแล้วเรามาดูตรงนี้ มันจะมี mark นะครับหรือจุดอยู่ ว่าให้เราเอาร่องตัวแรกนะครับร่องด้านบน ให้มาตรง mark ตรงนี้นะครับมันจะได้ใส่เข้าไปง่าย มันจะได้ใส่เข้าได้แบบนี้แต่ถ้าเราใส่ไม่ตรงมันก็จะไม่เข้านะครับ การใส่เราก็ดูปึ๊บ อันนี้ไม่ตรงนะเราก็ต้องดู โอเค mark อยู่นี่ร่องอยู่นี่ปึ๊บโอเคพอเข้าแล้วมันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับให้เราก็เอามาประกบกลับก่อน ให้มันลงรูนะครับทีนี้ ปึ๊บโอเคพอมันลงรูเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนะ ไปมาถอดประกอบนี่ยากกว่านะ เพราะว่ายกเครื่องลงอย่างนี้มันยากกว่าโอเคเราก็กด แล้วก็เอาลงรู เกี่ยวอีก เห็นไหม ปึ๊บโอเคพอลงรูนะให้เรากดด้านบนไว้นิดหน่อยแล้วเราหาไขควงก็ได้เกี่ยวขาสปริงขึ้นแล้วก็ค่อยๆหมุน ให้มันลงรูเล็กๆข้างๆตรงนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะแล้วก็หาอะไรเคาะลงนิดนึง ที่จริงไม่ต้องเคาะนะแต่ว่าไอ้ของผมนี่มันแตกมานิดนึงก็เลยต้องเคาะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่ นะไม่โฟกัสแป๊บนึง นะครับ ตรงนี้นะมันจะมี ที่ใส่ร่องรูนะฮะร่องหรือรูใส่ขาสปริง แต่ของผมมันร้าวมันแตกมาแล้วนะครับ ไม่มั่นใจว่าช่างคนเก่านี้เขา ประกอบยังไง แหวนก็ไม่มีมานะ ตัวนี้ที่เขาประกอบมานะครับ การใส่เราก็ให้ ตัวที่ยื่นออกมาแบบนี้นะคะให้มันค้ำกับไอตัวล็อกขาสปริงคันสตาร์ทนั่นเอง การประกอบก็ง่ายนะ ตัวนี้ไม่ยาก สามารถทำเองได้ง่าย ๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรเยอะ เดี๋ยวผมล็อกโฟกัสแบบ อ้าวไม่ล็อก ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะคะการใส่เฟืองคันสตาร์ทแต่ของผมนี่จะไม่ประกอบนะ เพราะว่าผมนี่จะแยก อะไหล่เครื่องลูกนี้นะครับ ก็เราก็จะถอดออก การถอดก็ง่ายนะคะ ตามที่บอกก็แค่งัดอันนี้ขึ้นออก อันนี้มันเอียงนะ <laughs> ที่จริงไม่ได้ถอดแบบนี้ แต่ว่ามันเอียงก็ช่างมัน อันนี้ผมใส่ถุงมือไม่เต็มเพราะว่าต้องจับกล้อง โอเค ก็ประมาณนี้ ถอดเสร็จปุ๊บก็เอาวางไว้เลย ขายนะครับ ขายเหมือนเดิมอะไร ใครที่เฟืองหักสปริงมีปัญหาอะไรยังไงก็ถามได้อะไร เครื่องเรามีเยอะนะครับ ทำมือเดียวก็ลำบากจริงนะ ไม่ว่าจะทำยังไงมือเดียวโคตรลำบากเลย โอเคออกละ ชึบโอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ถ้าถอดออกก็จะประมาณนี้ นะ ถอดง่าย โอเค วันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็ขอบคุณครับ